สวัสดีค่ะ มารุโกะน้อยจัง
ขอเนี่ยค่ะ เอ้ย
คือโหแท้วะ เอิ้นหยอกแม่ยาย หนูอย่ากัดอย่ากัด
ขอเนี่ย
หนูอย่ากัด
ขอเนี่ย ขอเนี่ยค่ะ ขอ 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 บุ๋ย
แม่ยายขอลูก
เก่งเด้นี่
เก่งอะแหล้ว บ่ธรรมดา
เอา
<laughs> ย้านแม่ยายเอากระเป๋า
ให้ยายตรวจแล้วก็เป็นนี่
ยายตรวจบ่ได้ซื้อแล้วยายตรวจว่าขี้คอแล้วบ่ลูก
ไหนเราตรวจเนาะ ตรวจ ตรวจจ้า ตรวจจ้า
อย่ากัดกระเป๋า อย่ากัดกระเป๋าหนู มาป้าขอมาลูกมา มาให้ป้าขอ มา มาป้าขอ มา
แต่แพ้วพราวสีย่อมลูกเนี่ย
เว้ยบ่ว่าแล้ว เก่งแท้ๆเด้อนี่
เก่ง
บ่ธรรมดาเด้อนี่ เก่งแบบบ่ให้ไว้พร้อมเด้อแม่ป้า
อืม
อย่ากัดลูก แยะ ขี้เดียด เอียะ ขี้เหม็น เหม็น เอียะ เหม็น เหม็น ผู้ใดขี้แตกมาสอบป้าไลฟ์สดที่ขี้แตก แยะ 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 เหม็น เหม็น บ่ได้ลูก บ่ได้ เหม็น เหม็นลูก เหม็น เหม็น เอียะ ขี้เดียด ขี้เดียดเด้ ขี้เดียดเด้ ตุ๊กตาน้อยเอ้ย ตุ๊กตาน้อย น่ะ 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 นาริตะ อย่ากัด มาให้ป้าขอ จับมือด้วยค่ะ อย่ากัดกระเป๋าลูก เอียะ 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 โอ้ย เก่งคัก มันสิบาดปาก เบิ่งเอามา ใส่แม่ยายเด้ แม่ยายเด้ โทรหาแม่แพ้วกัน แม่ แม่จ้า แม่แพ้วจ้า พ่อบิ๊กจ้า มายามใดน้อจ้าน้อ มาฮับหนูแหน่เด้อ
เอานี่เอานี่เอาขวดน้ำนี่เอา เอาขวดน้ำดีกว่าไหม
เอาของคาไว้พร้อมเด้ หนูเอามาลูก กระเป๋าป้ามา ป้าโทรหาลุงเร็ว โทรศัพท์ป้าอยู่หั่นนะ มา มา ฮัลโหลจ้า
โอ้สิตี
โหนโอ้ ย เก่งคัก
ตีมือไว้โอ
มา
้
หนูมาป้าขอเร็วๆ เอียะ ผู้ใดกัดขี้บาดนี่ เอา เหม็นบ่ เอียะ
มือ
เอียะ เอียะ มา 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 มาอ่านหนังสือด้วยอ่านหนังสือพี่เป่ามาอ่านหนังสืออ่ะปลาโลมา บอกปลาโลมาเร็ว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 นี่ หนู ดูตาเบิ่งปลาโลมาเร็วนี่ยังปลายังนี่ เบิ่งปลาโลมาเร็วนี่เอา เบิ่งปลาโลมาเร็วเร็ว เบิ่งปลา จัดการคนมากันนะ
ไปเห็นสิโปร
มาสิบาดปาก เทียมเยะเทียมแล้ว เม็ดเม็ด เอาน้ำแม่ย่ายนะ กินน้ำดูกินน้ำ
เอ้ยไม่ต่อแต้มเล่นก็จะเก่ง
<laughs> เอา
อุ้ย ไม่ใช่ต่อแต้มนี่ โอ้บ่เอา
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ว่าหนูมาแย่อันนี้แม่ คือเก่งค่ะแถววะ
เดือกทิมก็เป็น โว้ยเอา นอนลง นอนลงที่ล่ะนอนอยู่
หนูเห็นลูกไหมนาริตะหนูเห็นลูกไหมเขาหน่อยไหม
สิไปใส่สีนี้สมบ่
หนูเขายีโลมาหน่อยเร็ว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  ตัวตามพี่มา
นอนอยู่บ่
นอนลง
จับ นอนหูนอนหู
นอนกินนมค่ะหมดฤทธิ์แล้วค่ะ
นอนหู
หมดฤทธิ์ก็กินนมนอนค่ะ
โอ้ยดึกทวนทิมก็เป็น
<laughs> เก่งค่ะแถอีหนูนั่นโหน
แน่ แน่ แม่ เขาดัง โอ้ศูนย์ดึกทวนเลย
มึงขา ขาเหลี่ยมมงมงนาริตะ
ขาคือจะจังเนาะคือขาหนูเขียดจะหน่อย
เออ หนูเก่งสิเนาะหลอนๆเนาะ
เออมันก็เป็นจังซี่แหล้วขาโอ้ยมันแมวนี่
อยู่เพิ่งอิงว่าว่าจอมนอนนอนแล้วนอนหลับ โอ้อันโอเน็ตได้นอนเรื่อง
เออ
บ่มาบ่มื้อนี้
จ้ะ มันก็ขาจังซี่แหล้ว หนูเขียดขาอุ้ยอุ้ยจังซี่ ขาอุ้ยอุ้ยขาอุ้ยอุ้ยขาอุ้ยอุ้ยกบกบอุ้ย ไปขาอุ้ยอุ้ย หนูเขียดมันขาวเนาะน้อยๆขาวกว่านี้
อืม นาริตะเป็นผิวอะไรให้ป่ะฮะสิวสองสีบ่ฮะ
อมชมพู ขาอมชมพู
ผมจะพูดคือพี่อังบ่
อมชมพูมันหลายก็เลยว่าคือจังมันดำบ่แม่นดำ มันเป็นขาวอมชมพู
อืม โอ้ขาวอมชมพูเหมือนพี่อังเลยบ่ลูก
ชมพูเบิ่งชมพูมันหลายคักบ่ ชมพูหลายกว่า
อืม
บ่แม่นผิวขำเด้ผิวชมพู ผิวขาวอมชมพูค่ะ อิหยัง หือ
<laughs>
อิหยัง สั่งขาคน
น้อยนี่น้อยตานี่น้อย นี่น้อยนี่น้อยยานวลสิมาหาติลูกบ่ ยานวลสิมาหาฉันบ่ บ่ บ่ ยานวลสิมาหาฉันบ่ แม่ยายนาริตาน้อยพุ่นพุ่นพุ่นตีนอันนั้นอย่าเอาไปใส่แม่ยายลูก คนสวย นาริตะจังจ้า เพิ่นย้านยายใส่บ่เซายายใส่ใส่แว่นตานายปะ
อืม
ยายใส่มาเล่นนำบ่เซา นานนานจะเล่นนมด้วยหนู นาริตาทำบ่กินก็อย่าเล่น เขาอมสฟูตัวนะ
อืมขาอมชมพู
เป็นหลายๆแม่ป่าคือยังขาหลายๆอยู่ป่านาริตะมันสิอ้วนกว่านี้อยู่เดะเนาะป่าเนาะ
อืมมันสิอ้วนเนาะ
พุ่นน่ะ ยังหลายๆอยู่
มันยังหลายๆ คนสิอ้วน นาริตะสมนอนอยู่นี่
ได้ซื้อเจ้าของกันไหม
นาริตะสมน ตาน้อย ตาจ้า
มาเอาอะไรรุ่นเนาะ
บ่หรอก ต้องกินน้ำทุกปอดเลยเอาแนวมาเสียเลยล่ะ
อืม เห็นปะเห็นปะ เอา <laughs>
นี่อ้วยนี้ไปใส่ยัน ปอดออกมา โอ้ย
หนูจะเล่นนมด้วย
ไม่ใช่อันนี้ไหม
สบายหนูแค่เอานมมาส่งนะนมเบิดเด่น
โอ้ยใหญ่ข้าง
เมื่อคืนนี่กินนมเบิด8 ขวดอะไรจ้ะ
อืม
กินคักกินเนี่ย
ไม่ล่ะ
ใครเนี่ยแต่บ่ให้ ของไอ้รักผ่านหรอมั้ยปะ
ฮะ
ของไอ้รักผ่านเหรอ
บ่ดอก
คนติดตามเท่าไหร่ละ
อืม จ้ะ
ก็เห็นลงคลิปแล้วล่ะ
แล้วเราบ่รู้บ่ตื่น
<laughs>
หนูดาวก็จักลงบ่ลงว่าน
จังว่า ว่านบ่ได้ลง
อืม
ถ้าอยากเขาก็ขึ้นเขาก็เบิ่งตัว ก็เบิ่งหน้าตา <laughs> นั่นหนูน่ะ นาริโตะน่ะ นาริตะเนี่ย เขาดูนาริตะ นาริตะจัง
นั่นล่ะมันก็ตือรือล้นคือแม่มัน
อย่ารุ่นนี้อัน
แม่มันละย้านจับบ่ได้มันก็ตือรือล้นอยากเฮ็ดอยากไล่
เออ
บ่ตื่นตัว นี่จนที่จ้อยจี้หมู่บ้าน
เป็นหยัง
อยากได้คลิปซื้อกุ้งไปให้หลาน240ให้อีไทยให้แล้วบ่มีหยังพออัน
เอาถ่ายให้ไผซื้อให้ไผ
ซื้อให้อันหนูเขต
เอาคือสิบ่มี
กับนายตุ้ยถ่ายแล้วบ่มี
เอาคือสิบ่มี
บ่เปิดหยังแล้ว
เอา
บ้านก็สิได้ขอถ่ายใหม่ตัว
คือสิบ่มี
ซื้ออันกุ้งให้หนูเขตกับนายตุ้ยโลหนึ่ง 240
อื ม
ขอถ่ายคลิปนำมาสั่นแล้วว่าบ่มี <laughs> จักเอฟจักอันอีลืมเฮ็ดหยังแล้วให้อีเป็นผู้ถ่ายให้นะ
เออ
เพิ่นเป็นผู้นั่งนำน้องนะให้อีถ่ายให้แล้วบ่มี
เออ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ